ไม่หนัก
รีวิว เอ็ม สาม นะครับตัวนี้ เป็นระบบแก๊สเหรอไหนพี่เต้ยครับเนี่ยโอ้ย
เนี่ยมันถือมันถืออย่างนี้เนี่ย ใจมันอยู่นี่
อืม
ถืออย่างนี้ อ๋อต้องนั่งนั่งนั่งต้องเป็นท่านั่งอย่างนี้ครับแล้วก็เล็งปุ้งอย่างนี้ครับ
มีมีอันนึงอยู่ในนี้นี่กล่องอะไร
เออ
ท่านั่ง
อ่านขอดูหน่อยดิ
นี่นะครับนี่ตอนนี้ลูกกระสุนนะครับเป็นอัดแก๊สใช่ไหมพี่เต้ย
ลูกเหมือนอาจจะใช่
แล้วไงจะทดสอบกันไหมเนี่ยหรือไง
ลองเลยเหรอ
อ่ะแล้วก็ <laughs> เอาดำน้ำไปพร้อมกันแล้วครับตัวนี้ VFC เอ็ม สาม
มาอยากเห็นเหมือนกัน
บาซูก้า
มีมี
เติมแก๊ส
ไหนมาต้องหาอยู่ตรงนี้มี
มาแล้วมั้ง
อ่ามีลูกยางด้วยเห
มันเป็นแบบ
แล้วก็แล้วก็
รอ
ตัวนี้อะไรแบบอย่าง
นี่ปิด
อ๋อถ้ามันใส่ลูกกระสุนก็ใส่มาในลูกยางนี่เหรอ
มันก็จะยิงลูกยางออกมา
อ๋อ
ปุ้ง
อ่าแล้วไงต่อ
เปิดตรงนี้ใส่ตรงไหนระบาดนี่
วิธีการเปิด
<laughs> ปึ๊บ ดึงตรงนี้ถอยหลังแล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้น
ดึง
ครับ
อืม
แล้วก็จะเจอกระบอกก็กดแล้วก็หมุน
แล้วก็
กดหมุนแล้วก็ดึงออกมา
เฮ้ยนี่มันอะไรนี่มันตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด
มันมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
แล้วก็เอาแล้วเอาลูกนี้ใส่เข้าไปในนี้เหรอจากแทงมาใหญ่กว่า ก็สนุกยิงแบบ ซ้ำ เป็นพันๆลูก
โอ้ ตอนนี้เราจะมี ไลน์ แอดนะครับเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้นะครับมี ไลน์ แอด นะครับอ่าดูหน้าพี่โหลดไปพางนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราบอกช่องทางติดต่อครับมี Facebook นะครับ Facebook เดี๋ยวเราขึ้นให้นะครับสำคัญเลยตอนนี้ Shopee Lazada นะครับเราจะ เปลี่ยนราคานะครับให้เท่ากับหน้าร้านเลย
ครับครับ
หลังจากนี้นะครับเราจะปรับราคาให้เท่ากับหน้าร้าน เพื่อเอาใจขาช็อปช้อปปิ้งทั้งหลายนะครับได้สั่งออนไลน์กัน
ครับผม ครับ
YouTube ก็ช่องนี้นะ
ครับผม
ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดใจกดอะไรนะ
กดแชร์
<laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา นะครับแล้วก็ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะครับแบบนี้ตอนนี้มี TikTok แล้ว TikTok TikTok
เล่น TikTok ด้วยตอนนี้ลง TikTok ด้วย
อ่า ตอนนี้ลง TikTok ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้นะครับโอเคถ้าสนใจมาที่ร้านมาที่ไหน
ครับ มาที่ห้างเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กครับชั้นสองนะครับ ร้านฟ้า ห้องบี
โอเค
สองสี่แปดครับ
โอเค
โอเคครับ